สวัสดีพี่น้อง มา นี่ตาชัยใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยไว้นะพี่น้อง นี่เครื่องใน เครื่องในหมูนะ ตาชัยต้มไว้จนเปื่อยเลยพี่น้อง เครื่องในรวมอ่ะ วันนี้กินต้มตือฮวนกันพี่น้อง มีตับ มีม้าม มีไส้ มีตับเหล็ก มีหัวหมู รวมอยู่ในนี้เลยพี่น้อง วันนี้กินตือฮวนกัน นี่ผักกาดดอง ใส่ไปเลย หมดไหม เอาหมดไหม ถ้าไม่ต้องหมดอะ แค่นี้พอพี่น้อง ไป เดี๋ยวให้เดือดแล้วมันจะมาปรุงรสกัน มาพี่น้องปรุงรสเลย ผงชูรสสัก 1 ช้อนพี่น้อง รสดี น้ำมันหอยพี่น้อง ต้มตือฮวน เครื่องในหมูผักกาดดองพี่น้อง ถ้าบ้านตามบ้านๆ เรียกว่าต้มผักกาดดองเครื่องในหมู ภาษาคนจีนบอก ต้มตือฮวน นี่เกลือนิดหน่อยพี่น้อง บ้านๆ เรียกต้มผักกาดดองกับเครื่องในหมู แต่คนจีนเขาบอกต้มตือฮวนพี่น้อง โอ้โห น่ากิน เดี๋ยวมีน้ำจิ้มอีกถ้วยพี่น้อง น้ำปลา พริก บีบมะนาว น้ำส้ม น้ำปลา ผงชูรส โอ้โห ทุบพริกขี้หนูใส่เข้าไป สับๆๆๆ ใส่เข้าไป น้ำจิ้มแบบร้านตือฮวนก็ขายอะพี่น้อง เนี่ย ตามร้านก็ขายได้ต้มเครื่องในไว้หม้อหนึ่ง ผักกาดดองหม้อหนึ่ง น้ำซุปอีกหม้อพี่น้อง เวลาคนสั่งก็ผักกาดดองใส่ เครื่องในหมูใส่ น้ำซุปราด กระเทียมเจียวราด โอ้โห เนี่ย ไป เดี๋ยวพี่น้องให้ไปเปื่อยสักหน่อย ให้ผักกาดเปื่อยๆ หน่อยพี่น้อง มาดูกันพี่น้อง โอ้โห น่ากินมากพี่น้องด้วย นี่ปอด ไส้ นี่ตับเหล็ก โอ้โห หัวหมู มีทุกอย่างเลยพี่น้อง กระเพาะ ใครจะซื้อแบบ อันนี้ตับเหล็ก โอ้โห น่ากิน เดี๋ยวจะจิ้มน้ำจิ้มนะพี่น้องนะ ใครจะซื้อแบบชิ้นส่วนแต่ละอย่างมาแล้วมาต้มก็ได้ แต่ตาชัยนี่เลือกซื้อแบบที่เขาต้มแล้วอะ รวมๆ มาหลายๆ อย่างอะ ซื้อว่าเป็นโลพี่น้อง แล้วมาต้มน้ำทิ้ง สักน้ำ เนี่ยเรามาต้มเนี้ยอร่อยเลย เดี๋ยวตาชัยชิมน้ำหน่อย โอ้ยใช้ได้เลยพี่น้องอร่อยมาก ไปเดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามให้พี่น้องต้มตือฮวนตาชัยต้มแบบบ้านๆพี่น้องไม่ต้องแยกผักกาดไม่ต้องแยกเครื่องใน ต้มรวมไปเลยภาษาบ้านๆเขาเรียกต้ม ผักกาดกับเครื่องในหมู คนจีนบอกต้มตือฮวน ไป เดี๋ยวจะใช้ตักใส่ชามให้ดูพี่น้อง ตักใส่ชามแล้วก็ ราดด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทย นี่พี่น้อง ต้มตือฮวนตาชัย นี่น้ำจิ้มก็มีพริกป่นทุบพริกขี้หนูใส่น้ำมัน น้ำส้มสายชูผงชูรสน้ำตาลนิดหน่อยพี่น้องน้ำปลาโอ้โหนี่ พริกไทยโรย กระเทียมเจียว เสร็จเรียบร้อยพี่น้องต้มตือฮวนตาชัย กินกับข้าวสวยร้อนๆ เป็นไงน่ากินไหมพี่น้อง ต้มแบบบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมากพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง